พี่น้องครับผมมื้อนี้ ว่านแหเอาปลาโบมาทำการ สิลาบครับผมเนี่ยลาบปลานิลครับผม โอ้บักใหญ่เลยครับพี่น้องปลานิลครับไส้นี่สวยๆเลย ว่านแหมา เดี๋ยวสิทำการ ลาบแซ่บๆครับลาบสุกครับพี่น้องมื้อนี้ครับ ครับไส้ใหญ่เลยครับ ครับ ทำการลาบพี่น้องครับผมมื้อนี้ ลาบปลานิล โอ้มาติดตามชมด้วยพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวผมจะทำการ เลียแต่เนื้อมันด้วยพี่น้องเด้อ จะสิจวดครับผม เลียแต่เนื้อนี่แหละมันสิลาบแซ่บครับเขาอย่าไปเอา กลางมันยังมาใส่นี่แล้วเขาก็มาสับพี่น้องครับผม เนื้อ ปลานิล วันนี้ผมจะทำการ ลาบสุกครับพี่น้องครับไม่อยากกินดิบครับ โอ้ย ครับผม เดี๋ยวเราก็สิมาสับได้พี่น้องครับผมเนี่ยเบิ่งเมนูโอ้สุดยอดเลยครับ นี่เครื่องหอมเตรียมมาเรียบร้อยแล้วทำการ แล่เนื้อมันออกแล้วก็สิสับ พี่น้องครับผม ทำการแล่เนื้อออกมาเรียบร้อยแล้วครับ สับครับผม แต่ว่าผมลาบสุกผมสิบ่เอาหนังออกครับกันถ้าลาบดิบก้อยผมสิเอาหนังมันออกแต่นี่เขาใส่ไปเลยพี่น้อง แซ่บมันสิแซ่บดีครับสับไปเลยครับผม สับพี่น้องสับมาครับพี่น้อง FC ที่อยู่ต่างประเทศในประเทศเด้อครับผมมากินน้ำกัน มื้อนี้นิยมบ้านทุ่งสิพามาลาบ ปลานิลครับผม โอ้โหสุดยอดพี่น้องเลย ลาบสุกเลยพี่น้องครับมื้อนี้บ่กินผมบ่อยากดิบครับ เตรียมการสับไปเรื่อยๆพี่น้อง ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆครับนิยมบ้านทุ่งครับผม เดี๋ยวรอตอนต่อไปพี่น้องดูเตรียมไปแล้วโอ้หลายอย่างขนาดอันนั้น สะเดาครับอันนี้ ฝรั่งกิมจูหัวเครื่องเตรียมมาแล้วเรียบร้อยรอติดตามชมต่อไปพี่น้องครับผม ก็ต้องมันชิ้นนานครับ ทำใบมะกรูดพี่น้อง โอ้สุดยอดครับ ลาบปลานี่บ่ต่างกับลาบเป็ดเลยครับพี่น้อง ต้องใช้เวลา จักหน่อยครับผม บ่ได้กินง่ายดอกถ้าใจบ่อดทนนี่บ่แซ่บเลยเด้ เราต้องเฮ็ดแบบใจเย็น โอ้พี่น้อง ผมสิมาทำการสับปลาครับอันนี้ เตรียมเครื่องหอมก่อนครับหอมผักชีใบมะกรูดข่าตะไคร้ เดี๋ยวจะมาเตรียมปลาครับพี่น้องนี่เดี๋ยว คู่ครับผมหั่นออกกันครับผมพี่น้องครับผมวัตถุดิบเตรียมเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้ ลาบปลานิล สุกครับผมนี่ อันนี้ปลานิลที่ห่อสับไปแล้วพี่น้อง ผมเนี่ยปลานิลสับไปแล้วเรียบร้อย นี่เครื่องเทศครับผมกระเทียมหัวหอมทุกอย่างที่หั่นเรียบร้อยอันนี้สิต้มเด้อครับ หัวมันหัวอะไรหัวปลานิล ผมสิต้มกับต้มจักหน่อยนึงอันนี้ผัก นี่ครับผมหั่นไว้เรียบร้อยหมดแล้วพี่น้องเอ้ยครับ นี่ว่าสิย่างปลานิลตัวนี้สิย่างให้เมียวเหมียวครับผม พี่น้องครับมากินกันเด้อ FC ทุกท่านเด้ออยู่ในประเทศและต่างประเทศครับผม นิยมบ้านทุ่งซ่องน้อยๆครับเฮ็ดแบบบ้านทุ่งบ้านทุ่งนี่สะเดาผมสิเอาเผาไฟไว้เอาไว้แก้มเด้อพี่น้อง ฝรั่งกิมจูครับจากสวนเองนะครับผมพี่น้องติดตามครับติดตามชมต่อไป แซ่บๆพี่น้องมาเด้อครับผม ครับผมลาบปลาสุกเขาต้องเอา เนื้อปลาเด้อพี่น้องที่เขาสับไปเด้อครับปลานิลที่เขาสับไปมาลวนก่อน เพราะว่ามันติดเข้าเครื่องนะครับพี่น้อง แบบนี้เด้อพี่น้อง สูตรเด็ดครับผม มันสิติดกระทะเอาน้ำซะก่อนน้ำเล็กน้อย ครับลวนมัน ใส่เตาถ่านมันพี่น้องเนี่ยคั่วไปเรื่อยๆครับผม พอมันสุกหน่อยครับผมคั่วไปเรื่อยๆพี่น้องพี่น้องครับเป็นอันว่าสุกแล้วเราก็มาทักให้มันเย็นจังหน่อยเด้อพี่น้องเอาตักเอาแต่เนื้อมันครับผมเนี่ย นี่แหละตักเอาแต่เนื้อมัน มาพักน้ำให้มัน ออก โอ้ยแล้วเราก็ไปคนใส่กับเครื่องครับพี่น้องจะไปปรุง ครับผมได้เวลาแล้วครับผมสิปรุง ลาบเนาะ ขั้นแรกเด้อครับ ผงตามไปแล้วมักเผ็ดใส่เผ็ดมักบ่เผ็ดใส่น้อยเด้อพี่น้องนี่ผมตัวผมจวดๆหน่อยนึง อ้าวขับอะไรเด้อครับ ใส่เกลือเหมือนอาบังอะอาบังสตรีทฟู้ดอะนี่ แบบนี้แบบนี้เลยพี่น้องนะมันต้องมันแซ่บ ใส่เกลือ แล้วก็ ผงนัวเด้อครับผม ใส่จวดใส่หลายนัวหลาย คนแล้วครับผมมันเนี่ย คนแล้วบัดนี้ เครื่องหอมที่เขาไว้ล่ะหัวหอมหัวกระเทียมตะไคร้ข่า ใส่เลยพี่น้อง ใส่เลยพี่น้องสูตรเด็ด สูตรเด็ดเมืองเลยครับดัดซ้ายครับผม จวดลาบปลานิลสุก เนี่ยปาบ จักหน่อยนึง น้ำปลาด้วยครับพี่น้อง ไม่ต้องใส่หลาย มะนาวครับผม มะนาวผม จวดเดี๋ยวมันสิเปรี้ยวต้องใส่หลายลองก่อน จวดชิมเลย ขาดไม่ได้เด้อครับ ลาบปลาเฮามันต้องมี ข้าวคั่ว ใส่หลายหอมหลาย หอมหลายแซ่บๆ โอเค มันเรียบร้อย คนไป ไปเรื่อยพี่น้องคนไปหลายคนไป ผมสิลองชิมดูกันครับผม เรียบร้อยครับ ปลาที่เขาลวดไว้เลยปลานิลครับลวดไว้เลยว่า ลงไปพี่น้อง ว้า คนไป บ่มีอย่างไรพี่น้องสูตรลาบปลาบ้านปลานิลเขาเนี่ยบ่มีอย่างไรครับผมลองเบิ่ง ยอดอีหลีพี่น้อง เนี่ยผมว่ามีอย่างไรครับครับผม เนี่ยใกล้แล้วครับใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง ลาบปลานิล ลาบสุกเด้อพี่น้องสูตรเด็ดครับผม ขาดไม่ได้ครับผม อันนี้ลูกโดดลูกโดดลูกโดดใส่ลงไป ผักชีจีนสะระแหน่ลงไป ปั๊บ คนครับ โอ้สุดยอดลาบปลานิลสูตรเด็ดเลยครับพี่น้อง เดี๋ยว สิลองซิมเบิ่งได้พี่น้อง ตรวจจ้ามาครับผม มาครับผมพี่น้องครับ ปิ้งปลาน้ำแล้วก็นี่แหละครับ ที่ ใบ สะเดาครับผมผมเสียมาย่างไฟได้พี่น้องไปกับแก้มมันจะสิแซ่บครับผมเนี่ยแบบผมยุบๆพอได้พี่น้องครับ สะเดาสะเดาบก กินกับหยังก็แซ่บนอกจากจะไปกินกับขนมหวานก็พอเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆครับนี่ผมสิ สวัสดีครับพี่น้องครับผมหลังจากที่มาตั้งแต่บ่าย2 โมงบ่าย3 โมงครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ เวลา4 โมงกว่าแล้วมั้งครับผมพี่น้องก็สิได้ ครับผม ลาบ ปลานิลครับลาบสุกครับพี่น้องเนี่ย ยอดครับผมพี่น้อง มาครับพี่น้อง FC อยู่ต่างประเทศในประเทศเด้อครับอันนี้ต้มหัวมันแล้วก็เครื่องในมันพี่น้องไข่เต็มท้องเลยครับผม นี่ได้กุ้งมากุ้งฝอยครับได้ดักมาจากทางบ้านแบบนิยมบ้านทุ่งครับผมฝากเด้อช่องบ้านๆครับผม เหนียวกลับกับผักพวกนี้ สะเดาแต่ว่าเผาไฟได้พี่น้องมันที่จวด แซ่บ เหนียวฮ้อนๆครับปรุงมาใหม่ๆพี่น้องเอ้ยครับผม นะครับผม FC ทุกท่านที่น่ารัก ตบท้ายเลยฝรั่งกิมจู หน้านี่หวานหวานเลยพี่น้องหน้าแรงครับสิหวานแต่บอกมันบ่ออกหลายครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับกำลังใจให้ช่องน้อยๆเด้อครับ ผมสิเฮ็ดแบบบ้านๆที่สุดเลยครับบ่ได้ว่าไปปรับปรุงปรับแต่งอย่างไรนะครับผม แต่ว่าเอานำเสนอโดยแบบบ้านๆเฮาอยู่แบบบ้านๆครับพี่น้อง อยู่หากินแบบบ้านๆครับ ท่านใดเข้ามารับชมและติดตามก็ขอให้เฮงรวยๆเด้อเนี่ย ยอดพี่น้อง ลาบเดี๋ยวนะก่อนจักหน่อย ที่แก้ข้าวจักหน่อยกันเด้อครับบ่ได้ว่านี่ดอกแต่ว่าเขากินข้าวแซ่บเลยพี่น้องครับ อ่ะ เรามาชิมน้ำกันมันจวดน้ำกันพี่น้อง ฝากเลยครับนิยมบ้านทุ่งช่องน้อยๆเดี๋ยวนำผมสิมีอย่างผมก็ใช้เบิ่งแบบทำบ้านๆพื้นๆบ้านๆนะครับไม่ได้ปรับแต่งอย่างไรนะครับ จะเดา ขมมือกัน เขาไปครับ ผมแห่ พี่น้อง ไข่ปลาตะเพียนครับเนี่ยผมต้ม ทอดอยู่ ครับครับ ลูกโดดด้วยครับมันต้องมีลูกโดดนะแม่น้อง ลาบปลา ดิบบ่ใครอยากนะครับอยากกินแบบสุกๆ ครับครับ สะเดาเผาไฟ ขาอ่อน ฝากด้วยครับพี่น้องครับผม พี่น้อง FC ทุกท่านเข้ามารับชมก็ขอเป็นกำลังใจกด Subscribe ให้ด้วยครับผม ฝากติดตามกด Subscribe กดแชร์ก็ยังดีเด้อพี่น้องเด้อครับ เนื้อปลานิลขาวขาว จากบ่อผมนี่นะครับ อยู่บ้านทุ่ง หาอยู่หากินกับผม หลังจากไปขายน้ำครับผมบ่รวยบ่อย่างพี่น้องฝากกดติดตามกดยัง ไปขายน้ำขายน้ำ มาก็ ไม่ให้คลิป นะครับผม กุ้ง โอ้แซ่บแท้ เด็ดจริงครับผมลาบปลานิล กับสะเดาย่างไฟ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อพี่น้องครับผมมากินกันครับแซ่บๆ